แฟนคลับกรี๊ดสนั่นเอเชียเมื่อสองพระเอกหนุ่มต่างค่ายได้เจอกันแล้ว เป็นสองหนุ่มหล่อเพื่อนสนิทต่างช่องที่โด่งดังไปทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกลัฟ คณาวุฒิพระเอกจากช่องสามและไบร์ท วชิรวิชญ์พระเอกจากช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทั้งสองหนุ่มนั้นโด่งดังมาจากการแสดงซีรีส์วายโดยหนุ่มไบร์ทจากเรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series และกลัฟจากซีรีส์วายเรื่อง TharnType the Series เกียรตินักมาเป็นที่รักกันซะดีๆนั่นเองค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของกลัฟ คณาวุฒิเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับไบร์ทหลังจากที่ทั้งคู่นั้นชวนกันไปเตะบอลและมีเพื่อนๆนักแสดงอีกหลายคน บอกเลยว่าภาพนี้ทำฮือฮาสนั่นเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็น ได้เตะบอลด้วยกันสักทีดีใจด้วยนะลูกไว้หาโอกาสไปเตะด้วยกันบ่อยๆเลยนะ ดีใจที่สุดเลยครับเพิ่งถามไปไม่นานว่าจะมีโอกาสร่วมงานกับไบรท์ไหมวันนี้สมหวังที่สุดแล้วคือดีมากไปเตะบอลบ่อยๆนะครับงุ้ยดีใจที่ได้เห็นกลัฟเตะบอลนะครับและแฟนคลับต่างชาติที่เข้ามาคอมเมนต์มากมาย